สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับเจ้าน้อง Golden knee นะครับตัวนี้เป็นแมงมุม Tarantula นะครับที่หลายๆ คนบอกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าเขานิสัยดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาให้ดูว่าเขานิสัยดีอย่างที่ทุกคนพูดจริงหรือเปล่านะครับ โดยผมจะใช้นี่ครับ forceps เขี่ยเขาดูนะครับ ฮัลโหล ว้าว เห็นไหมครับว่าเขาก็ขู่เราเหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่บอกว่าแมงมุม Tarantula Golden knee นิสัยดีก็อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำทุกคนว่าใครที่กำลังจะเลือกซื้อแมงมุม Tarantula นะครับ ให้เลือกตัวที่เราชอบนะครับ แล้วก็สีที่เราชอบ แล้วก็เราก็ศึกษาข้อมูลตัวนั้นๆนะครับ ว่าเราสามารถเลี้ยงตัวนั้นได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูเรื่องราคาด้วยนะครับ ว่าเราจับต้องไหวหรือเปล่านะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเจ้า Golden knee ถ้าเหมาะสำหรับมือใหม่สำหรับผมจริงๆก็คือเรื่องราคานะครับ เพราะว่าเขาราคาที่ถูกมากนะครับ แต่ก็มีตัวอื่นที่ราคาถูกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจ